ฮัลโหลน็อตแกอยู่ไหนอะลูกรีบมาโรงพยาบาลด่วนตอนนี้เลยนะยายตองมันทำไมสลบไปแล้วอะลูก จ้ะรีบมานะ
ฮะ อะไรนะครับแม่ ตองทำเกินไปแล้วนะนั่นเมียของผมนะ ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย บอกให้ตองรออยู่นั่นเลยผมจะไปจัดการมันอยู่นี้แหละ
เก่งมากเลยลูก
ไม้ เจ็บตรงไหนไหม พี่ขอโทษนะที่ทำให้ไม้ต้องเจ็บตัวแบบเนี้ย วันเนี้ยพี่จะเอาเรื่องถึงที่สุดเลย
น็อตแกพูดอะไรของแกนะวันหน้าวันหลังอย่าพูดแบบนี้อีกนะตองมันเด็กอยู่มันจะรู้เรื่องไหม
น็อตแกเป็นพี่แกต้องยอมให้น้องเข้าใจไหม
ป้าครับผมยังมีสติดีอยู่ครับ ตองแกเป็นบ้าไปแล้วเหรอฮะทำแบบนี้กับเมียฉันได้ยังไงนี่เมียของฉันนะหรืออยากให้ฉันทำแกบ้างฮะ
น็อตแกพูดดีๆกับน้องหน่อยแกอย่าใช้กำลังได้ไหมฉันยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครโดนอะไรหรอก
พี่น็อตพี่ใจเย็นๆก่อนสิพี่ฟังตองก่อนนะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้พี่มายอ่ะจู่ๆมันก็จะมาขายบ้านแล้วมันก็จะมาเอาเงินที่ได้จากการขายบ้านไปรักษาแม่ตัวเองอ่ะแล้วมันไม่คิดจะปรึกษาใครสักคนเลยนะตองก็ไม่ถามสักคำอ่ะแล้วอยู่ๆก็จะมาไล่ตองออกจากบ้านอ่ะทำแบบนี้จะให้ตองทนได้ไงอ่ะคะพี่น็อตคนอะไรอ่ะนิสัยแย่มากเลยตองรับไม่ได้หรอก
ใช่แล้วน็อตนางไม้มันแอบขายบ้านโดยที่ไม่ถามความเห็นจ๋าตองแม้แต่สักคำแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะใจคอจะไม่ให้ตองมีที่อยู่เลยใช่ไหมฮะ ถึงมันจะไม่ใช่บ้านตองอะแต่ตองมันก็อยู่มาตั้ง8 ปีเลยนะมันก็ต้องรักแล้วก็ผูกพันบ้านบ้างแหละแล้วแบบเนี้ยจะให้ตองไปอยู่ที่ไหน
ใช่รักษาแม่ตัวเองอ่ะก็ต้องใช้เงินทางบ้านไมค์สิแล้วทำไมไมค์ต้องเอาบ้านตัวเองไปขายด้วยมันเกินไปไหม
ก็ใช่ไงคะ แม่ของมายป่วย แล้วค่ารักษาทุกอย่างมันก็ควรเป็นหน้าที่ของมาย มายเป็นลูกคนเดียวนะคะถ้าเกิดไม่ให้มายช่วยแม่ตัวเองแล้วจะให้มายไปช่วยใครบ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่พ่อแม่มายซื้อก่อนที่จะแต่งงานกับพี่น็อตด้วยซ้ำ มันเป็นทรัพย์สินของพ่อแม่มายตอนนี้แม่มายป่วยอ่ะ มายก็ต้องขายบ้านหลังนั้นเพื่อไปรักษาแม่สิ แล้วจริงๆเนี่ยมายเองก็มีสิทธิ์จะขายอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องถามความเห็นจากใครเลยสักนิดในเมื่อมันเป็นบ้านของมายแล้วมายก็เคยบอกตองไปแล้วด้วยว่าให้ย้ายออกตองก็ไม่ยอมยังดื้อดึงอยู่ได้มายเคยบอกหลายครั้งแล้วมายอยากได้บ้านคืน แล้วตอนเนี้ยถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายมายแบบเนี้ยมายบอกเลยนะมายไม่มีทางที่จะยอมปล่อยไปง่ายๆแน่
ใช่ มายพูดถูก บ้านหลังนั้นมันเป็นของมายก่อนแต่งงานตองแกไม่มีสิทธิ์ห้ามมายขายบ้าน แกดูสภาพมายตอนนี้สิ มีแต่รอยช้ำเต็มไปหมดเลย ยังไม่พอแม่มายต้องผ่าตัดแต่แกก็ยังทำให้มายต้องมานอนโรงพยาบาลแบบนี้ พวกแม่เนี่ยจะปล่อยให้ผมใช้ชีวิตสบายๆบ้างไม่ได้หรือไงครับ ตอง แกทำให้มายต้องมานอนโรงพยาบาลแบบนี้ เพราะฉะนั้นแกต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันไม่ปล่อยเรื่องนี้ไว้แน่
นี่น็อตแกอย่าพูดแบบนี้อีกนะตองมันยังเด็กอยู่ มันคงไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอก ต่อให้น้องทำผิดจริง แกก็ต้องรู้จักยกโทษให้น้องสิ ส่วนค่าใช้จ่ายนี่ก็เหมือนกัน ในฐานะที่แกเป็นพี่นะแกก็ต้องรับผิดชอบเองสิ
ใช่น็อตฉันก็อดทนกับแกมานานแล้ว อย่าให้ฉันต้องโมโหมากกว่านี้ ตองมันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำรุนแรง แต่มายมันไม่ฉลาดเอง ก็เลยต้องโดนซ้อมแบบนี้
ฉันไม่อยากพูดมากละ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ให้มันจบแค่นี้แล้วกัน แล้วเมื่อกี้หมอเข้ามาตรวจเขาก็บอกแล้วนี่ว่านางไม้ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
ใช่ ดูจากที่มายเถียงฉันเสียงดังขนาดนี้ สมองคงจะไม่ได้เป็นอะไรหรอกมั้ง อยู่โรงพยาบาลไปมันก็เปลืองเงินเปล่าๆแกก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านซะเถอะ กลับไปก็แค่ไปซื้อยาทา แกก็อย่ามาทำเป็นสำออยหน่อยเลย
ที่มายไปอยู่โรงพยาบาลแบบเนี้ย มันไม่ใช่เพราะหลานป้าลูกแม่เหรอคะหมายถึงต้องอยู่แบบเนี้ย และไอ้เรื่องค่ารักษาเนี่ยแม่ขอให้ทั้งสองคนมาออกเงินให้หรือไงคะ ไม่ได้ขอเลยสักนิดเดียวแล้วตอนที่ตองทำร้ายมายอ่ะ พวกแม่ทำอะไรกันอยู่คะ เป็นถึงผู้ใหญ่เป็นถึงแม่กับป้าแท้ๆของตอง แต่กลับไม่ห้ามปรามตองเลยสักนิดเดียวปล่อยให้ตองทำร้ายมายแล้วก็ยังจะมีหน้ายืนหัวเราะสะใจกันอยู่อีกอะ แบบเนี้ย จะให้มายยอมอีกเหรอคะไม่มีทางแล้ว
นี่นางไม้ฉันจะบอกแกไว้อย่างนะ ตั้งแต่แกแต่งงานเข้ามาอยู่บ้านฉันละไอ้เรื่องทางบ้านของแกน่ะ ก็ไม่ต้องส่งคนไปยุ่งเกี่ยวกับเขา แต่แกก็เอาแต่เข้าข้างเขาอยู่ดี แล้วมันยังไง แม่แกไม่มีเงินผ่าตัด แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบ้านฉัน แล้วอย่างบ้านแกก็มีพ่อดูแลอยู่นี่ ถ้าเกิดไม่มีเงินมีทองจริงก็ขายบ้านขายช่องสิ แค่เนี้ยก็มีเงินผ่าตัดแล้ว
นี่ แม่พูดมาได้ยังไงคะเนี่ย จะให้มายขายบ้านที่พ่อกับแม่มาอยู่ทุกวันนี้อย่างนั้นเหรอคะแล้วพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนกัน บ้านที่ควรขายมากที่สุดก็คือบ้านที่ตองอยู่นั่นแหละค่ะมายจะไม่มีทางเปลี่ยนใจอะไรทั้งนั้น ที่แม่พูดมาแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยมันใจร้ายเกินไปละ
ใจร้ายอะไรกัน นี่พวกฉันใจดีกับแกมากแล้วนะ ถ้าเป็นบ้านคนอื่นน่ะแกโดนหนักกว่านี้อีก
งั้นมายก็บอกเอาไว้เลยนะคะ บ้านที่ตองอยู่ตอนนี้เนี่ย มายจะขายให้ได้ แล้วก็จะเอาเงินนั้นมารักษาแม่มายให้ได้ แล้วถ้าตองยังดื้อด้านไม่ยอมออกไปดีๆอยู่แล้วก็ อย่าหาว่ามายไม่เกรงใจ มายจะแจ้งตำรวจ
หืมผู้หญิงสารเลวนี่เรียกสะใภ้ก็บุญแค่ไหนแล้วฮะนี่ยังจะมีหน้ามากล้าขู่ว่าจะแจ้งตำรวจอีกเหรอฮะ ตอบอีกสักทีดีไหมเนี่ย
นี่ตอง แกยังกล้าทำร้ายร่างกายไม้ต่อหน้าฉันอีกเหรอ ฉันต้องสั่งสอนแกสักหน่อยนะ
พี่น็อต นี่พี่ท อะไรของพี่ฮะ นี่พี่แค่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ พี่กล้าทำกับน้องตัวเองแบบนี้เลยเหรอ
นี่น็อตนี่มันน้องแกนะทำไมทำน้องแบบนี้ ขอโทษน้องเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่ ตองมันอายุ 25 แล้วนะ ถ้าแม่ยังอยากจะปกป้องและเข้าข้างตองแล้วก็ เชิญไปอยู่กับมันเลย ตอง ถ้าแกยังทำตัวแบบเนี้ย ชีวิตแกได้พังแน่ ต่อไปเนี้ย เราตัดขาดกัน ตอง ฉันให้เวลาแก1 วัน รีบไปเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านหลังนั้นซะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
น็อตพวกเราเป็นครอบครัวของแกนะ แกทำแบบนี้กับพวกเราไม่ได้
ไอ้น็อต แกนี่มันลูกอกตัญญูจริงๆเลยนะ ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณฉันบ้างเลยนะ
หมายว่าเอาเวลาที่มาพูดกันอยู่แบบเนี้ย รีบไปเก็บข้าวเก็บของ แล้วก็ออกไปจากบ้านหลังนั้นดีกว่า ก่อนที่เราสองคนจะแจ้งตำรวจ
หน่อยหนึ่งบ้านี่ ฝากไว้ก่อนนะ ฉันกลับมาเอาคืนแน่ คอยดูแล้วกัน
อ๋อตองลูกตอง นี่น็อตไม่ไปตามง้อน้องเหรอฮะ แกทำแบบเนี้ยเรามันก็เสียใจแย่นะเต้
แม่อย่ามาสั่งผมได้ไหม เลิกสั่งผมสักที ถ้าแม่อยากไปง้อน้องก็ไปง้อนะครับ ออกไป ไปครับ
นี่น็อต นี่น็อตไปก่อน ไอ้น็อตโอ้ย
พี่น็อต มายขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ปกป้องมายแล้วก็อยู่ข้างมายแบบนี้ แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้มายต้องขายบ้านหลังนั้นให้ได้ค่ะมายต้องเอาเงินไปรักษาแม่
พี่เข้าใจแล้ว ตอนเนี้ย มายควรจะนอนพักผ่อนก่อนนะ ออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่อะ เราไปทำเรื่องขายบ้านกัน
ค่ะ
การใช้กำลังในครอบครัวเป็นสิ่งที่ผิด